สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนล่ะสวัสดีผู้ติดตามเซแมนนะครับ ทั้ง 7,500 คนนะครับผมมื้อนี้มีรถราคาถูกๆแล้วก็ดาวน์ถูกๆมาฝากกันครับผู้ใดที่หาแบบดาวน์ถูกๆนะครับ ราคาต่ำๆมาเบิ่งคลิปนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมลงไปนี่ส่วนหลายล่าสุดสิมีแต่พวกชั่วโมงหน่อยๆรถปีใหม่ชั่วโมงหน่อยๆเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันแบบพวกราคาถูกๆต่ำๆแน่นะครับ ราคาต่ำๆพอเราไปได้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคันนี้คันแรกเลยครับ รถปี 62 ครับผม 2,698 ชั่วโมงครับ รถปี 62 ตอนนี้คันนี้ก็คือยางหนาเบิดนะครับ ยางหนาผมจะเปลี่ยนให้ฟรีเลยครับ คันนี้นะครับ รถปี 62 2,698 ชั่วโมงนะครับ 2,698 ชั่วโมงนะครับ ราคานะครับตั้งไว้อยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ 390,000 นี่ได้คานหลังนำด้วยครับคานหน้าคานหลังนะครับ 390,000นี่ได้พานหน้าพานหลังครับผมยางหลังนี่ยังดีๆเลยนี่ครับเขาน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางหลังคิดว่านะอันนี้ผมคิดว่า 2,000 ชั่วโมงนี่ยางหลังเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับยางหน้านี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับยางหน้ามันเบิดนี่ครับสภาพก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่รถปี 62 แล้วก็ชั่วโมงใช้งาน 2,698 ชั่วโมงนะแล้วก็ดาวเริ่มต้นนะครับคันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 15,000 บาทครับ 15,000 บาทเปลี่ยนยางหน้าให้ฟรีหม่องใดหัวซึมเปลี่ยนให้ใหม่เก็บให้ใหม่เบิดครับมีเนี่ยหลังคาแตกเปลี่ยนให้ฟรีนะครับหลังคาแตกนะครับนอกนั้นก็เบาะใหม่แล้วก็เก็บสีเก็บหยังให้ใหม่เบิดคันนะครับผมรับประกันเครื่องครับหม่องใดบ่ดีมีตำหนินะครับเปลี่ยนให้ใหม่เบิดพวกท่อพวกหยังก็แต่งให้ใหม่เบิดนะครับผมเช็คให้ใหม่เบิดมีหัวมีหลัวมีซึมเก็บใหม่เบิดคันนะครับเดี๋ยวเบิ่งข้างในนำเนาะนี่เบิ่งข้างในนำครับแบตอิหยังก็เปลี่ยนให้ใหม่เด้ครับแบตอิหยังก็ใหม่อันนี้ท่อนี่เดี๋ยวแต่งให้ครับเขามีการเคยเชื่อมมาเนาะเคยเชื่อมไอ้ต่อท่อยาวมาครับผมสภาพก็โอเคอยู่นะครับรถ 390,000นะครับปกติ 400,000 กว่า 400,000 กว่าเนาะที่ผมเคยลงสภาพดีๆเนี่ยก็สิ 460,000 470,000 450,000มาเบิ่งราคาถูกๆครับ 390,000 บาทครับอุปกรณ์ได้ซ้ำกันดาวแค่ 15,000ครับดาวก็ถือความผ่อนบัดนี้ผ่อนรายปีมีงวดย่อย6ปีนะครับรายปีมีงวดย่อยผ่อน6ปีสิผ่อนจังซี่ครับงวดย่อย 2,000 งวดใหญ่แค่ 74,000 บาทครับงวดใหญ่แค่ 74,000 บาทผ่อน6ปีครับ ยางหลังดีๆอยู่ครับเปลี่ยนแต่ยางหน้าก็ใหม่แล้วครับผมเปลี่ยนหลังคาใหม่เก็บสีเก็บรายละเอียดใหม่นะครับ รถ 2,000 ชั่วโมงอาจจะมี เคย ซ่อมมาแน่ธรรมดาครับรถชั่วโมงหลายมันก็อาจจะมีการซ่อมบำรุงแน่ เดี๋ยวไปอีกขั้นครับขั้นไหนนอขั้น นี้ช้างศึกครับขั้นนี้นะครับ 390,000ที่กันรถปี63รถปี63ชั่วโมงใช้งาน 2,400 ชั่วโมงนะครับ ราคา 390,000 บาทดาวเริ่มต้น 5,000 บาทครับพี่น้อง ดาวเริ่มต้น 5,000 บาทฟรียางหนาใหม่ครับฟรียางหนาใหม่ ยางหนามันเบิดเนาะเปลี่ยนให้ใหม่ได้ครับผมแล้วก็ ตอนนี้ตรงนี้คือมันเบิ่งสนิมหลายซื่อนะครับ มันเบิ่งส่งสนิมหลายซื่อนะครับมีหัวมีหยังสีปั๊มหยังกะเก็บให้ใหม่เบิดครับทางร้านเก็บให้ใหม่เบิด นะครับเป็นรถรุ่นสร้างศึกนะครับรุ่นสร้างศึกเขาอยากแกะสติกเกอร์ออกแล้วก็เก็บสีใหม่เลยก็ได้นะครับหรือจะเอาสติกเกอร์ไว้ก็แล้วแต่เฮามักนะครับ กระจกแตกครับกระจกแตกก็เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีนะครับ ถ้ารุ่นนี้จะมีหม่องใส่น้ำให้น้ำนะครับรุ่นนี้ หม่องใส่แก้วน้ำ เก็บสีเก็บหยังก็ เก็บให้ใหม่เบิดนะครับผมช่วง หลังก็โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนหยังให้ใหม่นะครับกล่องเครื่องมือพิเศษครับนี่เพิ่นเฮ็ดมาไว้กล่องเครื่องมือพิเศษ บ่คือรุ่นใดนะครับเพิ่นเฮ็ดเองครับกล่องดีอยู่ เป็นเหล็กพร้อมเนาะปกตินี่เป็น พลาสติกแบบบางๆนะครับแตกง่ายสีง่าย อันนี้เปลี่ยนให้ได้ยางหน้านะครับยางหลังเปลี่ยนบ่ได้นะครับยางหลังก็ยังใส่ได้อยู่เด้ ยังดอกยางหลายอยู่ครับยางหลังยังใส่ได้อยู่ นะครับตอนนี้มันก็คือส่งแบบข้างล่างส่งมันถึกน้ำแล้วมันเบิ่งส่งสิมีสนิมนะครับเดี๋ยวทางร้านเก็บให้รายละเอียดใหม่เบิดเก็บสีใหม่นะครับ เปลี่ยนยางหน้าใหม่ครับงามแล้วครับคันนี้ บัดนี้รายละเอียดการผ่อนนะครับดาว 5,000 นะครับ 5,000 นี่คือจ่ายแล้วรับรถได้เลยนะครับผม แล้วก็ ผ่อนผ่านสยามคูโบต้าลิสซิ่งนะครับงวดย่อย 2,000 งวดใหญ่ 76,000 บาทนะครับงวดใหญ่ 76,000 บาทงวดย่อย 2,000 ผ่อน6 ปีคือกันครับผม เบาะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับเบาะขาดนอกนั้นก็ ระบบไฟยังก็เช็ดให้ใหม่เบิดครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับ 0610244343 ครับ ราคาถูกๆ2คันนี้นะครับเดี๋ยวมีอีกคันนำเสนอผู้ใดอยากได้ SP ก็หลายครับนี่ รถ SP มันหลายโพดกันอยากได้งามๆก็มีคันมานำเสนอคือกันครับคันนี้ 450,000 นี่ 450,000 บาทครับ600 ชั่วโมงครับปี64 600 ชั่วโมง ยางหน้าหลังเต็มๆเลยครับยางหน้าหลังมีไหมเลยครับ นี่ เงียบครับคันนี้เงียบบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบครับทุกอย่างเต็มเบิด คันนี้ดาวน์เริ่มต้น35,000ครับงวดใหญ่2,000งวดใหญ่84,000 บาท ครับ600ชั่วโมงครับรถปี64ผู้ใดอยากได้งามๆก็มีคันนี้นะครับ หรือผู้ใดอยากได้ราคาถูกก็มี2คันนั้นนะครับผม นี่แหละครับ สนใจคันใดติดต่อเข้ามาเลยครับผม 0610244343 0610244343 ครับ หรือว่าสนใจรุ่นอื่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยครับเด้ออยากได้ คันใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับตามสบายเลยครับคอมเมนต์ยังไงคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมสิตอบกลับเนาะหรือว่าฝากเบอร์โทรศัพท์มาแห้งดีนะครับผมคอมเมนต์แล้วใส่เบอร์โทรศัพท์มาผมจะได้โทรสอบถามนะครับหรือจะอยากโทรมาสอบถามหรือแอดไลน์มากับ0610244343นะครับ ติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้หาราคาถูกมาฝากกันตามสัญญานะครับ สวัสดีครับ